Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kebaikan kepada kita semuanya. Baiklah, hari ini bersama saya Ustaz Abdul Razak bin Singh dalam ruangan raikan The Clinic Rasa Iman yang kita ada panggil siaran setiap pada hari Rabu. Alhamdulillah, hari ini cuba kita nak mari cek diri kita supaya kita perobat diri kita sendiri, tidak perlu kepada orang lain mai perobat. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat. Allah Ta'ala bagi kebaikan kepada kita saat itu sangat banyak, kaum muslimin muslimat sekalian. Kita kena pandai terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh kerana apa ni, cara terima kasih saat itu, dah kita juga kena belajar hasil daripada terima kasih kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kebaikan-kebaikan semua dunia dan akhirat saat itu Allah Ta'ala bagi kepada kita. Tentu sama sekali, nah, kaum muslimin muslimat, kita nak kebaikan dalam hidup kita. Nah, พี่น้องนะครับเราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงจัดสรรให้แก่เราอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ได้ขี้เหนียวกับเรานะครับพี่น้องดังนั้นในบรรดาเนืมัตต่างๆนะฮะซึ่งถ้าเรานับจำนวนเนืมัตต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะนับจำนวนนั้นได้เนื่องจากว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่เราเนี่ยมันมากเหลือขนาดจริงๆแต่ว่าแบบรวบยอดเลยพี่น้องนะเราต้องขอบคุณแล้วก็พี่น้องต้องศึกษาวิธีการขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้นะครับรายการ The Clinic รักษาอีหม่านของเราเราก็จะมาลองเช็คศรัทธาของเราลองเช็คอีหม่านของเรานะครับด้วยตัวเราเองก่อนที่เราจะให้คนอื่นเขาเช็คนะครับนะก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้คนอื่นเขาเช็คนะครับเราสามารถที่จะเช็คด้วยตัวเราของเราได้เลยนะครับซึ่งมีขั้นตอนในการปฏิบัติขั้นตอนในการที่จะแยกว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนลักษณะใดการคัดแยกนิสัยของเราการคัดแยกพฤติกรรมของเราด้วยตัวเราเองนะครับพี่น้องนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเพราะว่าฮาซิบูอันฟุซะกุมกับละอันตุฮาซาบูเราจงนะฮะคิดคำนวณตัวเราเองนะก่อนที่ให้คนอื่นเขาคิดคำนวณอย่างนี้นะครับพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีโองการไว้ในซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่32ไว้นะฮะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบายในโองการนี้ในอายะห์นี้ถึง มนุษย์นั้นมีอยู่3ลักษณะมีอยู่3ประเภทก็เราก็จะมาลองดูว่าต่อเมื่อเราได้ฟังอายัดนี้แล้วอีกสักครู่นะครับนะสักครู่สักก็จะได้อ่านอายัดนี้แล้วก็จะให้คำอธิบายแก่อายัดนี้เราก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วตัวเราเนี่ยอยู่ในโหมดไหนของอายัดนี้นะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งในอายัดนี้แบ่งบุคคลออกมาเป็น3ระดับ3กลุ่มด้วยกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير الحمد لله นะฮะพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในโองการนี้ว่าซุมมะอัรซันัลกิตาบแล้วเราก็จัดให้อัลกิตาบหมายถึงว่าอัลกุรอานอัลคารีมนี่นะฮะเป็นสิ่งที่พวกเราได้หยิบได้ใช้หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ยกเลิกบรรดาประชาชาติ ก่อนๆนะฮะบรรดากิตาบต่างๆที่มีก่อนกิตาบอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเลิกบรรดากิตาบเหล่านั้นหรือผนวกกิตาบเหล่านั้นเข้ามาในโหมดของอัลกุรอานซึ่งอัลกุรอานเนี่ยนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดสรรมาให้แก่ประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกอัลกุรอานนี้นะครับเพื่อให้เราเป็นการเฉพาะเลยคำว่าเราในที่นี้เราในฐานะเป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ฟามินฮุมซอลิมุลลินัฟซิฮินะครับบางส่วนของประชาชาตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นผู้ที่อธรรมต่อตัวเขาโอเคนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อธรรมต่อตัวเขาวะมินฮุมมุกตัซิดแล้วอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ปานกลาง นะใช้ชีวิตอย่างปานกลางอย่างนี้เป็นต้นนะอยู่เสมอต้นเสมอปลายเดี๋ยวคำอธิบายเพิ่มเติมถ้าจะได้อธิบายให้แก่พวกเราส่วนกลุ่มที่3นะครับวะมินฮุมซาบิกุมบิลคอยรอต นะครับกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ ไล่ล่าใฝ่ฝันที่อยากจะได้บรรดาความดีต่างๆโดยที่ไม่เพียงพอกับระดับนี้จะต้องไขว่คว้าในสิ่งที่เหนือกว่าดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องอ่ะฟังข้อปลีกย่อยนะข้อตัฟซีรในรายการนี้นะครับที่อุสตาซจะใช้เวลาประมาณ10นาทีเนี่ยนะในการบรีฟข้อมูล คน3ประเภทนี้ว่าเราจะจัดโหมดของเราให้อยู่ในกลุ่มประเภทที่3ได้อย่างไร นะครับอย่าได้อยู่ในประเภทที่หนึ่งแล้วก็พยายามให้อัปเกรดเหนือกว่าประเภทที่สองนะครับประเภทที่หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟามินฮุมซอลิมุลลินัฟซิฮินะบุคคลประเภทที่หนึ่งคือบุคคลที่สร้างอธรรมให้แก่ตัวเองใครครับเป็นผู้ที่สร้างอธรรมให้แก่ตัวเองหมายถึงว่าผู้ที่ละเมิดข้อใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับความดีต่างๆเนี่ยเขาไม่มีอารมณ์ในการที่จะปฏิบัติความดีพี่น้องลองเช็คตัวเองสิว่าเวลาทำความดีเนี่ยตัวเองมีกำลังใจไหม ถ้าตัวเองมีกำลังใจในการทำความดีนั่นแสดงว่าตัวเองได้หลุดพ้นจากหมวดตัวนี้กลุ่มคนนี้นะครับแต่ถ้าเราเช็คแล้วนะครับว่า ใช่นะตัวเราเนี่ยคือคนที่ทำอะไรแล้วไม่มีสมางัดนะโดยเฉพาะการทำความดีนะพี่น้อง ไม่มีสมางัดในการทำความดี อะไรสมางัดนะสมางัดคือกำลังใจนั่นเองนะครับพี่น้อง พอพูดถึงการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺตะอาลาหรือในการร่วมแรงร่วมใจในการสร้างความดีเนี่ยเราเบื่อหน่ายต่อสิ่งนี้นั่นแหละพี่น้องพี่น้องกำลังตกอยู่ในกลุ่มคนที่ซอลิมุลลินัฟซี นะเขากำลังทำอธรรมให้แก่ตัวเขาเองนะครับ แล้วถ้าหากว่าพี่น้องอยู่ในหมวดนี้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วเสียชีวิตในสภาพแบบนี้นะครับพี่น้องพี่น้องต้องไปทำการ ชะล้างตัวเองในไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือไม่ใช่ว่าเราเดินไปหานรกนะครับแต่บุคคลประเภทนี้จะถูกมลาอิกะฮ์เนี่ยจับโยนใส่นรกไปชะล้างทำความสะอาด ให้เสร็จสิ้นก่อน นะมิฉะนั้นเราจะเข้าไปในชั้นที่สองไม่ได้นะครับพี่น้องนะโอเคแหละนะพี่น้องจำไว้เลยว่าการที่เรามีอาการเบื่อหน่ายไม่ชอบในการทำอิบาดัตน่ะนั่นแสดงว่าพี่น้องกำลัง ถูกรุมสกรรมด้วยโรคซอลิมุลลินัฟซิฮิ โรคอธรรมต่อตัวเองพี่น้องต้องหาคลินิกตรวจรักษา ตรวจอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับพี่น้องต้องรักษาแล้วนะครับต้องหาโอสถหายาดีๆขนานดีๆมารักษาแล้วนะครับหากไม่อย่างนั้นแล้วพี่น้องจะอัปเกรดเข้าไปกลุ่มที่สองไม่ได้นะครับนะฝากพี่น้องนะครับอย่าได้อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งเด็ดขาดกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ทำอธรรมต่อตัวเอง ฟามินฮุมมุกตัซิดประเภทที่สองคือผู้ที่มีความปานกลางความดีก็ทำไปความไม่ดีก็มีบ้างนะครับหรือคละไปความดีมากกว่าความไม่ดีหรือบางวันบางเวลาความไม่ดีมากกว่าความดีอย่างนี้นะครับอยู่ในระดับปานกลางตัวนี้พี่น้องก็ต้องเช็คเหมือนกันนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราทำความดีเนาะเราทำความดีในสิ่งที่เป็นภาคฟัรดูอย่างเดียว นะละหมาดเนี่ย5 เวลาเราละหมาดครับอัลฮัมดุลิลละห์เราละหมาดทุกเวลาเมื่อถึงเวลาซุบฮีเราก็ละหมาดซุบฮีถึงละหมาดซุฮรีเราก็ละหมาดซุฮรีถึงละหมาดเวลาของอัสรีเราก็ละหมาดอัสรีถึงเวลามักริบเราก็ละหมาดมักริบถึงเวลาอิชาเราก็ละหมาดอิชาแต่ว่าการละหมาดของเราเนี่ยมันมีความเสมอต้นเสมอปลายตลอดไม่มีที่ว่าจะอัปเกรดหน่อยหมายถึงว่า ความอิคลาสของเราในการละหมาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ว่าถึงเวลาเราละหมาดแบบฝืดๆอย่างเงี้ยแบบฝืดๆเราละหมาด แต่ว่าเราเข้าข้ามเราข้ามขั้นตอน อธรรมต่อตัวเองแล้วเราละหมาดเหมือนกันแต่ว่าฝืดๆคำว่าละหมาดฝืดๆเนี่ยอัลกุรอานใช้คำว่ากอมูอิลัสศอลาตินะกุซาลา กลุ่มนี้เขาทำละหมาดครับแต่การละหมาดของเขาในสภาพของ ไม่เต็มใจละหมาดนะ ละหมาดผ่านๆถามว่าเขาทำไหมเขาทำเขาปฏิบัติไหมการละหมาดเนี่ยเขาปฏิบัติแต่ปฏิบัติโดยไม่เต็มใจอ่ะพี่น้องตรงนี้พี่น้องต้องปรับแล้ว ต้องปรับปรุงตัวเองแล้วครับทำยังไงให้การละหมาดของเราเนี่ยนะครับละหมาดด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไปละหมาดด้วยการมีสมางัด ลุกขึ้นละหมาดด้วยความเต็มใจ ใช่ไหมไม่ได้ละหมาดเพื่อต้องการให้คนนู้นเห็นคนนี้ชมไม่ ถ้าอย่างนี้ถ้าใครยังคงมีความรู้สึกแบบนี้พี่น้องต้องรักษาอีหม่านของตัวเองทันทีนะเข้าคลินิกเลยนะครับ เข้าคลินิกหาหมอเลยนะครับหาจิตแพทย์เลยนะครับและคำว่าหมอในที่นี้จิตแพทย์ในที่นี้หมายถึงบรรดาผู้รู้ต่างๆพี่น้องต้องขยับตัวเองหาพวกเขา แล้วก็พวกเขาก็จะพยายามจัดยาจัดโอสถให้เราได้ใช้เพื่อที่เราจะได้พัฒนานะฮะระดับความเป็นอยู่ของเราในฐานะเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะเราเป็นประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้อัปเกรดขึ้นอยู่ในเกรดของกลุ่มที่3นั่นก็คือฟามินฮุมซาบิกุมบิลคอยรอตอัลลอฮุอักบัรเราต้องการตรงนี้พี่น้องนะครับ นะกลุ่มคนกลุ่มที่3คือเป็นกลุ่มที่ พยายามตะนาฟุสแข่งขัน นะครับ Berlomba untuk cari kebaikan, berlomba untuk buat kebaikan, kebajikan, berlomba dalam buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, cara buat ibadat dia bukan buat lepas-lepas supaya orang กลุ่มที่สองni tak. เขาไม่ได้ทำแบบ ผ่านๆนะครับแต่เขาทำไปด้วยจิตที่บริสุทธิ์จิตที่อิคลาสแล้วถ้าเป็นอิบาดัตนะครับพี่น้องก็พยายามทำอิบาดัตในสิ่งที่ตรงกับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพี่น้องอุสตาซจะยกตัวอย่าง บุคคลสองคนให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนคือบุคคลสองคนเนี่ย มีการตะนาฟุสมีการแข่งขันในการทำความดีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะก็จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินในการที่จะบริหารจัดการกองทัพเพื่อปกป้องมาตุภูมินะพี่น้องนะ ปรากฏว่าท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับ อุมัรอิบนุลคอตตอบเนี่ยรู้ตัวเองว่าทำยังไงให้ตัวเองนี่สามารถอัปเกรดเหนือกว่าอบูบักรให้ได้ในด้านการบริจาคทาน ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ย นะมีใจที่ มีใจใหญ่มีใจใหญ่เหมือนอบูบักรได้ อัพอิหม่านของตัวเองให้ถึงกับ อิหม่านของอบูบักรให้ได้นี่คือการแข่งขันที่ศาสนาส่งเสริมนะครับแต่ไม่ใช่การแข่งขันเพื่ออวด การแข่งขันเพื่อพัฒนาตัวเองเข้าสู่โหมดที่อัลลอฮฺตะอาลา รอฎอมากขึ้นเข้าสู่โหมดตามคันลองที่ศาสนาได้วางไว้มากขึ้นนะครับ เช่นนั้นแล้วท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบนะครับก็กลับไปที่บ้านของท่านแล้วก็นำทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินของท่านเนี่ย มาบริจาคให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าท่านอบูบักรมาถึงก่อนนะครับ และเป็นไงครับอบูบักร บริจาคทรัพย์สินของท่านเพื่อหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับทรัพย์สินที่ท่านมีทั้งหมดเนี่ยอบูบักรเนี่ยได้บริจาค ให้แก่นบีใช้ในกิจกรรมศาสนาอัลลอฮุอักบัร เมื่อท่านอุมัรได้เห็นสภาพแบบนั้นแล้วท่านอุมัรบอกว่า ฉัน คงจะไม่สามารถแข่งขันตรงนี้เหนือกว่าอบูบักรได้อีกต่อไปเพราะว่า เกรดของอบูบักรเนี่ยสูงสุด สูงที่สุดเลยนะครับนี่คืออบูบักรและก็ท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบเป็นบุคคลที่พยายามที่จะ อัพตัวเองเข้าสู่ ระดับที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการนั่นก็คือซาบิกุมบิลคอยรอติบิอิซนิลลาห์ ใช่ไหมครับเพื่อต้องการอัพตัวเองนั้นเข้าสู่โหมดในการแข่งขันทำความดีในวันนี้นะครับพี่น้องนะครับ สรุป จากโองการนี้ว่ามนุษย์ นะครับ ที่มีอยู่ ล้อมรอบตัวเราพร้อมกับตัวเราด้วยนั้นแบ่งออกเป็น3ประเภทคนนะครับ ประเภทที่1คืออธรรมต่อตัวเองซอลิมุลลินัฟซิฮิตรงนี้อย่าให้เราอยู่จุดนี้นะครับ ประเภทที่2คือมุกตาซิดุนอยู่ปานกลาง การอยู่ระดับปานกลางอยู่ได้สักพักหนึ่งพอนะครับพี่น้องอย่าได้อยู่นานแล้วเราพยายามอัพเข้าไปในกลุ่มที่3นั่นก็คือซาบิกุมบิลคอยรอต นะครับก็หวังว่าพวกเรานะครับที่ได้ติดตามรายการ The Clinic โดยเฉพาะรายการของวันนี้สามารถที่จะสแกนตัวเองว่าตัวเองนั้นอยู่ในระดับใดอุสตะสแกนตัวอุสตะเองนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาอุสตะ ไม่ยอมที่จะให้ตัวเองอยู่ในระดับซอลิมุนลินัฟซิฮิอธรรมต่อตัวเองแล้วอุสตะก็ไม่ยอมที่จะวางตัวเองอยู่มุกตาซิดนอยู่ปานกลางไม่เอานะครับอุสตะก็พยายามที่จะอัพตัวเองเข้าอยู่ในระดับซาบิกุมบิลคอยรต้องแข่งขันกับตัวเองเป็นอันดับต้นเลยนะครับว่าเราจะต้องทำความดีแล้วความดีทุกอย่างนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในความดีเหล่านั้นแล้วก็ความดีเหล่านั้นจะ ประจักษ์ชัด ในบัญชีของเราในวันที่เราไม่อาจจะขอความช่วยเหลือจากใครๆได้นอกเหนือจากความดีที่เราได้ปฏิบัติได้ก่อร่างสร้างตัวในวันนี้นะครับพี่น้องครับช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องและก็กับผมด้วยนะครับในการที่จะอยู่ในโหมดของคนซาบิกุมบิลคอยรอดนะทุกความดีเป็นของเราอย่างแน่นอนขออัลลอฮฺตะอาลาทรงคุ้มครอง ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลใจขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความดีงามแก่พี่น้องทุกท่านและตัวของท่านเองหลังโลกนี้และอาคิเราะห์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์